안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ BLACKPINK ที่เราได้รอกันไว้ในตอน 4 ทุ่มที่ผ่านมานะครับตอนนี้นั้น BLACKPINK ก็ได้ปล่อยรูปใหม่ออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันแล้ว เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เป็นรูปที่สวยงามมากๆ ในความมินิมอลนั้นยังมีความสวยงามซ่อนอยู่นะครับนั่นก็คือ BORN PINK Teaser Poster นั่นเองสำหรับ teaser poster ครั้งนี้นะครับเป็น BLACKPINK อัลบั้ม BORN PINK Teaser Poster นะครับปล่อยออกมาเพื่อบอกกับแฟนๆว่าฉันจะปล่อยอัลบั้มในเดือนนี้วันที่นี้นะครับดูเผินๆเนี่ยในตอนแรกนั้นอาจจะทุกคนเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นรูปโปสเตอร์เดิมเพียงแค่เปลี่ยนสีพื้นหลังเท่านั้นนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วในความมินิมอลนี้มีอะไรซ่อนอยู่จริงๆกับการบอกว่า BLACKPINK BORN PINK BLACKPINK อัลบั้มที่ 2 นั้นจะปล่อยออกมาในวันที่ 16 เดือน 9 หรือว่า 16 กันยายนของปี 2022 นั่นเองนะครับในตัวโปสเตอร์ครั้งนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับจากตัวเดิมที่เป็นพื้นหลังสีดำแล้วก็คมเขี้ยวทั้ง2ซี่นะครับเป็นสีชมพู ครั้งนี้โปสเตอร์ใหม่นะครับสำหรับ BORN PINK teaser poster นั้นเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีขาวสดใสเป็นสีขาวมินิมอลเป็นสีขาวพาสเทลเป็นสีขาวสะอาดตา และก็ทำให้เรานั้นได้เห็นคมเขี้ยวสีชมพูเนี่ยน่ารักมากขึ้น มีความฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งใจ มีความละมุนนีนะครับเป็นเขี้ยวสีชมพูที่น่าให้โดนกัดมากเลยจริงๆ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคำว่า BLACKPINK BORN PINK ที่เป็นตัวหนังสือสีเงิน แล้วก็ยังมีคำว่า BLACKPINK อัลบั้มพร้อมกับบอกวันที่เดือนแล้วก็ปีนะครับเป็นสีชมพูเหมือนกันกับคมเขี้ยวข้างบนเลยมินิมอลมากๆเลยนะครับสำหรับตัวโปสเตอร์ครั้งนี้ BLACKPINK ของเรากับการคัมแบ็กครั้งนี้นั้นเขาเก็บความลับกันเก่งมากๆเลยแทบจะไม่ยอมบอกอะไรแฟนๆมาเลยทั้งๆที่จะปล่อยเพลงแล้วก็ปล่อย MV นั้นในวันที่ 19 นี้แล้วนะครับเหลืออีกเพียงแค่ 10 วันเท่านั้นยังไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรปล่อยออกมาบ้างแม้แต่ตัว Schedule Comeback นั้นก็ยังไม่ปล่อยออกมาเลยเป็นการคัมแบ็กที่ลึกลับเป็นการคัมแบ็กที่เก็บความลับเอาไว้ในใจเป็นความลับที่อยู่ข้างในมากๆเลยนะครับแต่เพียงแค่ตัว teaser poster เนี่ยแฟนๆก็หวีดกันหนักมากๆแล้วนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ไขความลับกระจ่างขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างแล้วนั่นก็คือวันที่ปล่อยอัลบั้มนะครับวันที่ 16 เดือนกันยายนในตอนนี้เนี่ยเราก็รู้กันครบหมดแล้วนะครับสำหรับการปล่อยเพลง Pre-release Single ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับนั่นก็คือวันที่ 19 และก็ตามมาด้วยการปล่อยอัลบั้มเต็มที่ 2 ของ BLACKPINK ในเดือน 9 นะครับเดือนกันยายนวันที่ 16 และสำหรับ World Tour นั้นก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ในเดือนที่ 10 นะครับหรือวันที่ 15 เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนั่นเองวันนี้เนี่ยก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ BLACKPINK ที่ปล่อยออกมาให้พวกเรานั้นได้ติดตามกันกับการคัมแบ็กครั้งใหม่อย่างน้อย4 ทุ่มของเราก็ไม่ว่างเปล่ากันแล้วนะครับทุกคนเรามารุ้นกันต่อดีกว่าว่าพรุ่งนี้นั้นจะมีอะไรเพิ่มเติมออกมาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการปล่อยโปสเตอร์อีกหนึ่งอันนะครับที่เปลี่ยนสีพื้นหลังให้เป็นสีชมพู และก็คมเข้มนั้นอาจจะเป็นสีชมพูเข้มหรือว่าเปลี่ยนเป็นสีขาวหรือสีดำก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าความมินิมอลของโปสเตอร์นี้จะจบลงเพียงแค่พื้นหลังสีขาวหรือว่าจะมีการเปลี่ยนสีพื้นหลังให้พวกเรานั้นได้ติดตามกันอีกสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยและก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับการ comeback ครั้งนี้ของ BLACKPINK กันนะครับเรามารอในทุกๆ4 ทุ่มไปพร้อมกันจนกว่าจะได้เห็นเพลงเต็มจะได้เห็น MV กันเลยดีกว่าคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวเรานำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับอันยอง